อ้าวสวัสดีครับ ข้าวตังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนะครับที่สระบุรี นี่ วันนี้แม่พาเรามาเที่ยวน้ำตก โอ้
มีประตูด้วย
มีประตูด้วย โอ้สุดยอดโรงแรมมีประตูด้วย เฮ้ย อุ้ย
โกโกวาโกเชียเชชูมิล่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าร้องยังไงอะ <laughs> เขาพูดแบบนี้เปล่าไม่รู้ขยับโดนยิงนะโดนยิงนะ โกโกวาโกชีเชชูมิล่ะ
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.
อ้าวสวัสดีครับ ข้าวตังสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกแฟชั่นรีสอร์ทนะครับที่สระบุรี นี่ วันนี้แม่พาเรามาเที่ยวน้ำตก อันนี้ห้องพักของเราชื่อ วินเทอร์ ดูซิมีอะไรบ้างห้องพัก อะไรลูก อุ้ย มีจากุชิหน้าห้องพักด้วยครับ อ้าวข้าวหอม ไป นี่ครับห้องพักของเรา นี่ มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่หน้าห้องพักด้วย โอ้
อ่างมีดอกบัวด้วยนะ
ฮะ
ในอ่างมีดอกบัวด้วยนะ
ในอ่างมีดอกบัวด้วยเหรอไหน
ลองดู
นี่จากุชิหน้าห้องแล้วครับ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าดอกลั่นทมลูก
ดอกบัวชมเนี่ย
ใช่ นี่ โอ้โห
ไฟด้วย
มีไฟด้วย มีแก้วกาแฟให้ด้วย โอเค วิวสวยมากเลยดูด้านหน้า นี่ มีที่นั่งตอนเช้าๆสบาย ไปดูซิในห้องมีอะไรบ้างเร็ว เปิดไฟหน่อย โอ้
มีประตูด้วย
มีประตูด้วย โอ้ สุดยอด โรงแรมมีประตูด้วย ไหนนะคะ เปิดไฟหน่อยค่ะ
อ่ะ
โอ้ ห้องน้ำสวยจังเลย
มีที่ล้างมือ
ฮัลโหล เรามาข้างนอกก่อนให้พี่เขาปูที่นอนให้ก่อน นี่ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อ มีที่ทำฟองด้วยครับ ให้ตั้ง3ลูกเนี่ย นี่ 1 2 3 3ลูก ครับ ตอนนี้แม่กำลังจะทำอ่างจากุชี่ให้ข้าวหอมเล่นน้ำนะครับ ก็หอมมาถึงก็จะเล่นเลยอ่ะ อ้าว ตอนนี้เด็กๆเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วนะครับ จะลงอ่างแล้วครับ
มีก้อนหินด้วย
ใครจะเล่นลูก อ้าว ลงอ่างแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เอาลูกเอาลูกเอาสีอะไรเอาสีนั้นเหรออันนี้เอา bubble ที่ทำฟองที่ทำฟอง สนุกเดี๋ยวให้แม่แกะให้ลูกอุ้ยอันนี้ดอกไม้จริงดอกไม้ปลอมพ่อหน่อยดิ เอาดอกไม้ปลอมเหมือนที่บ้านเราเลยนี่นะดอกลั่นทมเนี่ย วางไว้ <laughs> จักรจี เตรียมตัวแม่จะโยนลูกบอลทำฟองลงไปแล้ว ให้แม่แกะก่อน เอ้ยระวังเจ็บ เป็นไงลูกเป็นไงลูกโอ้โหมีดอกลั่นทมอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย ดูโผล่แต่หัว จักรจีเหรอเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้หงายดอกไม้ครับหงายดอกไม้ครับ เอาแม่แกะเสร็จแล้วครับ เอาเตรียมตัว หนูต้องให้มันละลายเองนะหนูอย่าขยับนะ1 2 3น้องดูน้องดู น้องดูปุ๊บลงไปแล้วครับเป็นฟองไหมครับ เป็นฟองไหมเป็นฟองไหมหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วอยู่นี่ โอ้ยแม่ทำ นี่ฟองเริ่มมาแล้วครับฟองเริ่มมาแล้วครับ โอ้ฟองเริ่มมาแล้วครับ ฟองเริ่มมาแล้วครับฟองเริ่มมาแล้วครับ
A few minutes later.
นี่ครับตอนนี้ฟองเต็มเลยนะครับโอ้ เอาเก็บดอกไม้กันเหรอ นี่ดูฟองเต็มเลยครับ
เก็บดอกไม้
อ๋อให้วางไว้สวย
ให้30 ตัว
ๆ30 ตัว โอ้โห1 ชั่วโมงผ่านไปเด็กๆยังอยู่ในอ่าง
โกโกวาโก เชียเชชื่อไหมล่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าร้องยังไงอะ <laughs> เขาพูดแบบนี้เปล่าไม่รู้ขยับโดนยิงนะโดนยิงนะ โกโกวาโกชีเชชื่อไหมล่ะ ขยับไม่ได้น้ำขยับโกโกวาโกชี ชื่อไหมล่ะ มิ่งอะมิ่งอะ โกโกวาโกชีเชชื่อไหมล่ะ
Hey, what happened? Hey, what happened?
โกโกวาโก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง นะครับเฮ้ยเดี๋ยวล้ม ปีนทำไมเดี๋ยวล้มโอ้ยใจเย็นใจเย็น ไปไหนกันต่อคะ ไปไหน ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะโอ้ดำน้ำเหรอ ดำน้ำ <laughs> ข้าวหอมเราพอด้วยตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนี้มีแม่น้ำเดินดีๆเดินมองทางด้วย นี่แม่น้ำ
อันใหม่แล้วก็เลยโดนหลง
อ่าฮะโอ้ตรงนี้เขามีที่ให้นั่งเล่นด้วยนี่นะ โอ้สวยจังเลยนี่ทางด้านซ้ายเป็นร้านอาหารนะ โอ้โหมีหอไอเฟลด้วย โอ้ตรงนี้มีเรือด้วยเหรอ โอ้มีเรือด้วย
ได้นะเดี๋ยวมัน
พรุ่งนี้ไปพายเรือกับพ่อไหมล่ะ ใส่เสื้อชูชีพก็พายเรือกันไหมล่ะ ได้เลยโอเคแต่หนูตอนนี้ระวังตกน้ำนะ น่ากลัวใช่ไหม โอ้ยเอ้ย <laughs> ทำไมกระโดดอย่างนั้นล่ะไม่กลัวเหรอ ไปอุ้ยไปไหนกันต่อ เฮ้ยเราเดินไปหาแม่ทางนี้กันดีกว่า นี่ตามพ่อมาไปหาแม่ทางนี้กันดีกว่า นี่ มาตามพ่อมา ห้องเราอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปหาแม่กันมา
เดินตรงนู้น
เร็ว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  เราอย่าพูดนะเราอย่าพูดนะอย่าพูดนะ ช้าๆเดินช้าๆนี่นะห้องเรามันจะเดินริมน้ำไปได้ น้ำมันก็ไม่ลึกมากนะสมมติถ้าเด็กตกพ่อก็ช่วยทันอยู่แล้วเพราะน้ำแค่ประมาณแค่ก้นพ่อเอง
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวตก
ฮะ ไม่ปิดแม่อยู่ตรงนี้ไงมาดูเร็วแม่อยู่ตรงนี้มาเร็ว ตะโกนเรียกแม่ดิ ตะโกนเรียกแม่ดิ
แม่อุ้มหนูหน่อยแม่
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวพ่ออุ้มให้อุ้มพ่อหอมเอาแม่รับพ่อหอมนะ เอาแม่รับพ่อหอมเอาแม่รับพ่อหอม ทางนี้ทางนี้มารับทางนี้เร็ว เร็วเร็วรับทางนี้ ทางนี้เดี๋ยวพ่ออุ้มให้ได้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวพ่อวางโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวพ่อจะส่งข้าวหอมขึ้นไปนะ
โอ้ย
ข้าวหอมว่าเขาตังแล้วนะเดี๋ยวพ่อขึ้นทางนู้นนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ โอ้ยพ่อต้องเดินทางนู้นกลับคนเดียว โอ้ย โอเคพ่อเดินกลับมาแล้ว เด็กๆอยู่ไหนเนาะ ลูกไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนกันหมดเนี่ย อ้าวเด็กๆหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยทำไมม่านมันขยับอ่ะ อ้าวทำไมแท็บเล็ตอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ตกใจเลย โป๊กตัง แล้วข้าวหอมไปไหนอ่ะ ข้าวหอมอ่ะ โป๊กหอมเห็นแล้ว อะไรพอเห็นแล้วโป๊กโป๊กโป๊ก หาพ่อถือเองพ่อถือไหม
นี่ ข้าวหอมกับพ่อแล้วก็ข้าวตังมาเล่นไฟเย็นกัน ไฟเย็นเป็นไงข้าวตังไฟเย็นเป็นไงไฟเย็นร้อนป่ะ
พ่อไปทำยังไงลูก
ไม่ร้อนใช่ไหม โอ้โหดูสิโอ้ โอ้โห ไม่ร้อนหรอกลูก มันแค่มีแสงวิบๆเฉยๆแต่ว่าก็ เอามาใกล้ๆกันไม่ได้นะอันตรายนะคะ <laughs> หมดยัง หมดแล้ว ไหนแม่ดูสิข้าวหอมมาให้แม่ดูหน่อย
ห่างๆน้องไปนะลูก
ระวังนะลูกถือห่างๆกันนะคะ
ข้าวหอมจะทำยังไงลูกมันไม่ดีลูก
เย้นี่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 ไฟเย็นไฟเย็นไฟเย็นว้าว ไหนดูข้าวหอมสิ ข้าวหอมเป็นไง
ออกมาไม่เห็นไอเลยอ่ะ
น่าจะน้ำหอมหรือเปล่า
เฮ้ย
มันงอเองใช่ไหม
หอม
หมดยัง หมดแล้ว เช้าอีกหนึ่งวัน กับที่น้ำตก แฟชั่นนะคะ นี่แม่ตื่นเช้าเอามาให้ดู บรรยากาศแบบ ธรรมชาติ เย็นอากาศเย็นมาก อันนี้จะเป็น อาหารเช้านะ เขาจัดชุดมาให้ นี่ไง จริงๆเขา ให้ไปทานที่ห้องอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เขามาส่งที่ห้องก็ได้ เขามีให้เลือก ดูพ่อเล่นชิงช้า ตกน้ำลงไปเลยนะ กระโดดลงน้ำเลยนะ ดูพ่อ ขึ้นชิงช้าไปแล้ว ลงไม่ได้ ถ้าลงก็คือต้องลงน้ำ แม่ต้องลงมาช่วย <laughs> เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวตก เดี๋ยวแม่ช่วยพ่อก่อน
A few minutes later.
อ้าวเด็กๆไปไหนกันคะ หาอะไรอ่ะ หาแมว อ๋อที่นี่มีแมวอยู่2ตัวแมว ข้างน้ำตก ใช่ไหม ไหนไปดูสิ อยู่ในบ้านเหรอเอาไปดูดิเอาไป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 ครับตังไหนเจอแล้วเหรอ
เจออะไรอ่ะ
อุ้ยของเล่นใครอ่ะ ของเล่นใครเนี่ย เอาสมบัติเหรอเอาไป <laughs> ไปดูมะหมาดิขึ้นไปบนห้องเราแล้วมั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอกไกโด Flower Park นะ ที่เขาใหญ่ห่างจากที่พักเราสระบุรีมาประมาณ30นาที มันอยู่ใกล้กันมากเลยนะ โอ้ดอกไม้สวยนี่ดู ฮอกไกโด Flower Park ดอกไม้หลากสี ไปเราจะไปถ่ายรูปตรงไหนก่อนครับ อ้าวเร็วใครจะถ่ายรูปบ้าง ชูสองนิ้วเร็วหนึ่งไปยืนคู่กับแม่เร็ว หนึ่งสองสามทำไมถ้าตังไปยืนข้างๆแม่สิลูกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 เอาเดินมาครับเดินมาโอ้โห ตอนนี้เราเดินมาที่กลางสวน ข้าวตังจะหลุดทางแล้ว อ้าวตรงนี้เป็นดอกสีขาวสีฟ้าสีม่วง เพียบเลย อ้าว เผลอแป๊บเดียวเด็กๆหายไปไหนกันแล้ว สงสัยไปแอบในดอกไม้กัน เด็กๆหายไปไหน เฮ้ย <laughs> หมวกเหลืองๆอยู่นู่นใช่หรือเปล่า โอ้โหแล้วสวนมันใหญ่มากเลยเนี่ยพ่อจะเดินหาเจอไหมเนี่ยอุ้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 ยนู่นนู่นนู่นหมวกเหลืองๆหมวกเหลืองๆข้าวหอม ข้าวตัง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะจะหาเจอไหมเนี่ย นู่นเห็นแล้วหมวกเหลืองๆหมวกเหลืองๆเห็นแล้ว อยู่ไหนหาไม่เจอเลย ไปไหนกันเนี่ยทำไมไม่รอพ่อเลย เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ ทำไมหาไม่เจอ อ้าวโป่งแม่โอ้เจอแม่แล้วหนึ่งคนแล้วของข้าวตังไปไหนอ่ะ เออตาย ไปไหนเนี่ยของข้าวตังเนี่ย หาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านแน่ทิ้งไว้ที่นี่นะ อยู่ซอยนี้หรือเปล่าอุ้ย ใครนั่งอยู่นั่นน่ะ โอ้ข้าวตังเจอข้าวตังแล้ว เอ๊ะแล้วข้าวหอมอ่ะ เอ้า แล้วข้าวหอมไปไหนอ่ะ พ่อก็นึกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้เปล่า เฮ้ยข้าวหอมไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไหนข้าวหอมอยู่ไหนพ่อหาก่อน อยู่ไหนอ่ะ ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย อย่าพูดนะข้าวหอมข้าวตังบอกจะพูดนะไหนอะ แล้วไหนอ้าว พ่อก็หอมพ่อมองไม่เห็นเลยไปตอนไหนเนี่ยไวจริงๆเลย ขึ้นไปตอนไหนเนี่ย เด็กๆจะเล่นซ่อนแอบให้แม่หานะ อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่แอบแล้วไอ้แม่นับแล้วไปเร็ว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 ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว นี่แม่กำลังนับ จ้า เข้าได้ลูกเข้าได้ แม่ไปหาแล้วนะไปแล้วไปแล้ว <laughs> นี่แม่ไปหาแล้วนะ <laughs> คือข้าวหอมกับข้าวตังเขามีนาฬิกาติดตามตัวไอโม่นะพ่อกับแม่ก็เลยไม่กลัวให้ไปซ่อนได้ เพราะว่ายังไงเราก็หาเจออยู่แล้วนะ แต่ถ้าเด็กๆเล่นกันเองแบบนี้ก็อันตรายนะต้องมีผู้ใหญ่คอยดู
ว่าเขาหาพ่อกับแม่เจอเขาก็จะโทรหาเราได้
คือข้าวหอมกับข้าวตังเราฝึกให้โทรหาพ่อกับแม่ได้แล้ว อยู่ไหนนะ แม่เดินไปหาเลย
แม่เข้าไปแล้วนะ
ข้าวหอม ข้าวตังอยู่ไหน อยู่ไหนนะ ตอนนี้แม่กำลังใช้โทรศัพท์ ในการหาเด็กๆแม่กำลังโกงอุ๊ยเสียงใครแวบๆ เฮ้ยขึ้นไปบนนู้นได้ไง <laughs> ไวมากเลยนะ ดูเดี๋ยวอยู่บนนู้น ออกอยู่บนนู้นขึ้นไปได้ไงเลยไวมากเลยดูดิ <laughs> แหมเรานี่นะ แกล้งทำเป็นเนียนว่าวิ่งมาในดงดอกไม้แล้วก็ไปอยู่บนนู้นเฉยเลยดูดิ โอ้ตายตาย ไปนู่นนู่นนู่นน้องอยู่นู่นอยู่นี่เอง แหมดูทำหน้าดูทำหน้า อ่ะไปไหนกันต่อดีตอนนี้เราเดินขึ้นมา จุดชมวิวที่อยู่ข้างหลังที่สุดของสวนนะดูไกลๆนู่นสกอน สวยมากเลยสวนใหญ่มากเลย อะไรนะลูก อยากกลับบ้านแล้วเหรอ ว่าตรงนี้สวยนะมาถ่ายรูปกันก่อนมา
มาถ่ายรูปกันเลย
กดติดตามให้หอมและข้าวตังหน่อยจิคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.